นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ค่อย ลมค่อนข้างแรงนะคะ กลัวต้นไม้นะคะ คือเดี๋ยวจะเก็บไปแล้วค่อยไปตัดขาข้างนอกนะคะ แน่นตุ๊บๆเลย เดี๋ยวค่อยเลือกเอา นี่นะคะ มาเจอคนนี้ เขาขาเขาแน่นมากเลยนะคะ ขายังสวย เดี๋ยวจะค่อยดูอันนี้ อ๋อ อันนี้ก็สวยอยู่นะคะ ไม่มีแมงเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยไปตัดเอารังผึ้งเขาออก ค่อยไปตัดข้างนอกเอา ลมแรง เห็ดก็เริ่มบายแล้วเลือกไม่ได้แล้วนะ <laughs> อ๋อ อันนี้ขาเขา ไปดูก่อน ขาอมน้ำแล้วก็เน่าแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะดูดอกก่อนนะ ดอกยังสวยอยู่ค่ะ ดอกยังสวยอยู่ โอเค ไปตัด มาเจอลูกน้อยเขานะคะ แต่อันนี้ก็หัก แต่อันนี้ยังสวยมากอยู่นะคะ โอ้ย คอหักตายแล้วลูก โอ้ย ตาย คุณแม่ซุ่มซ่ามเหลือเกิน เสียดาย มันนี่คือไม่ใช่คอยุบะ ไอ้มันเป็นเทียกระสบขาดำนะคะ คิดว่าสวยมากเลยเนี่ย เดี๋ยวมันมีคอยุบานอยู่นั่นนะคะ เห็ดผึ้งหวานทั้งนั้นเลยเห็นไหม สวยอลังมากเขาบอก อู้ ว่าฮอยตามปะ <laughs> ดูนะคะ สวยมาก อายายา โอ้ <laughs> เก็บใส่ เก็บใส่นะ ก็ไปตัดสองอันตรงนี้นะ ทั้งมาทั้งกลัวนะคะ ลมแรงมากเมื่อคืน วันนี้ก็ลมแรงนะคะ ต้นไม้ เนี่ยค่ะ สวยมากเลย ถ้าไม่ค่อยนิ่งก็อย่าว่ากันนะคะ คุณแม่รีบ คุณแม่กลัว กลัวลม ได้ยินเสียงลมไหม นี่ ดูตรงนี้สวยนะคะ อยู่คู่กันเลย เนี่ย นี่นะคะ ขายังสวยอยู่เลย นี่ค่ะ หลบมุมในตรงนี้คนนี้ สวยดี ใหญ่มาก ดู ความใหญ่อลังมาก ขาแน่น ขาสวยมาก เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอาดีกว่า โอเคค่ะ มาเจอเห็ดมันปูนะคะ อันนี้คุณแม่จะเก็บใส่ถุงอีกอันนึงนะคะ จะไปทอดกิน ลมก็แรงมากเลยนะ ค่ะ มาตัดขาเห็ดนะคะ เพราะมันมีแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ มันเต็มตะกร้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาตัดขาเห็ดเลือกเอาอันที่กินได้กันนะคะ ลมแรงมากค่ะ เขาบอก เนี่ย ดูดิ โอ้ย อันนี้เน่าค่ะ เอาแต่ขานะคะ ได้แต่ขาเลย เห็นไหม อันนี้ได้แต่ขา อันนี้เน่าคือไว้เป็นเชื้อไปค่ะ อันนี้สวยมากค่ะ สวย เห็ดขาลายค่ะ ข้างแก่แล้ว เสียงลมแรงมากเลยนะคะเนี่ย โอ้ สวยเลยค่ะ นี่สวย ขาไม่เน่า สวยมาก อันนี้คอหัก เหลือแต่หัว นี่ขาเขานะคะ รีบแล้วล่ะ ไม่พิถีพิถันเท่าไหร่แล้ว So เลือกดอกใหญ่ๆนะ เลือกเอาดอกจุ่มๆไม่มีแล้วค่ะ ดอกตูมๆอ่ะ บานหมดแล้ว ก็จะหมดช่วงเขาแล้วค่ะ โซนี่ค่ะ So ดู รังผึ้งเขานะคะ แก่แล้วออกดีกว่า แก่มากแล้วเนี่ย เละ น้ำก็เละแล้วเนี่ย So ได้แค่นี้ เอ๊ะ คุณพ่อคุณลูกถึงไหนแล้วไม่รู้เนี่ย ต่อกันดีกว่า เมื่อกี้คุณพ่อโทรมา เนี่ยมันเน่าอะ เดี๋ยวจะตัดไปเลยตรงนี้อย่างนี้เลย เสียเวลาเลือกค่ะ So เลือกอีกที่บ้าน ทำไมมันดอกใหญ่จังเลย ดูดอกกันก่อน เน่าไหม ไม่เน่าซะด้วยสิดอกใช่ไหม ดอกก็ไม่เน่าอะ ไง อ๋อ เน่าแล้วค่ะ ปล่อยเข้าไปขาละ ปล่อยเข้าไป แก่แล้ว ปล่อยไป ไปหาเห็ดต่อกันเลยค่ะ ไป ค่ะ มาเจออีกดอกหนึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ ขายาวมากค่ะ ใต้เฟิร์นเลยนะคะ นี่ ทำไงดีอะ โอ้ นี่ขาหักเลย ได้แค่เนี้ย แน่นมาก มันอยู่ใต้เฟิร์นนะคะ มาเจอนางตัวนี้นะคะ โอ้ ว้าว สวยอะ ขาแน่นอะ ดูดิ โอ้ ใหญ่จัง ว้าว อลังมาก เขาบอก ว้าว สวย ไหนดูดิดอก อ๋อ ดอกไม่เป็นแมงด้วยนะ ดูดิ เสร็จโจร ขาก็แน่น โอ้ย สวย ว้า ไปกันเลย เจออีกดอกหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย เยอะไม่ได้ นางงามตัวนี้นะคะ ดูนะ อุ้ย สวยจังเลยอะ เจออย่างนี้ 20 ดอกพอเลย <laughs> อ้าย สวยจริงๆ ไปตัดขา มาเจอดอกนี้สวยมาก แบตเตอรี่ก็ใกล้หมดนะ โอ๊ย โอ๊ย รีบแล้ว โอ๊ย ค่อยตัดขาหน่อย สวยๆ นางสวยจริงๆ เนี่ย เจออีกนางหนึ่งนะคะ สวยสวย สวย สวยมาก เนี่ย เห็นกันนะคะ พอแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านกันละ ได้เยอะอยู่นะ เอาไปเก็บไว้ที่รถในบางส่วนนะคะ นี่ค่ะ แข่งกับเก็บเห็ดมาราธอนนะคะ แข่งกับเวลา แล้วก็แข่งกับอากาศนะคะ อากาศแย่มาก ทั้งเก็บทั้งกลัวนะคะ กลัวไม้ กลัวต้นไม้หักใส่นะคะ พายุเข้า ลมแรงมาก นี่ค่ะ โอ้ เสีย โซ อมน้ำ โอเค ใช้ได้ โซ ดูดิ เหี่ยวเฉาเชียว โอ้ ขาเขา